นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง ทวงรัก เมียคืนเดียว แต่งโดยช่องNapha story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ณ ผับหรู ในเวลาสามทุ่มกว่า แพรวพิลา หญิงสาวในชุดเกาะอก แต่ดูเรียบหรู สมกับที่เธอเป็นดีไซเนอร์ และเจ้าของร้านเสื้อผ้าชื่อดัง เธอกำลังนั่งดื่มเบาๆกับรุ่นพี่ที่นัดเธอออกมา เขาคือกาย ชายรุ่นพี่เพย์บอย ที่หวังจะรวบรัดเธอในวันนี้ แพรว ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะ ยังจำได้ไหม ว่าสมัยเรียน แพรวแอบชอบพี่อะ ฮึม จำได้ค่ะ ตอนนั้นมันน่าอายมาก แต่ตอนนี้แพรวไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วนะคะ เป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน ดีที่สุดแล้ว อืม งั้นเรามาดื่ม นึกถึงความหลังกันดีกว่า ขณะที่กายพูด พนักงานก็ยกเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ ก่อนส่งซิกบางอย่างให้กัน ระหว่างกายกับพนักงานคนนั้น นี่ของแพลวนะ พี่ขอดื่มหมดแก้วเลยนะ ก่อนจะกลับบ้าน ได้สิคะ ของแค่เนี้ย จิบจิบ เธอหัวเราะอย่างไม่รู้ชะตากรรม ว่าในเครื่องดื่มที่กำลังดื่มนั้น กายสั่งให้พนักงานที่นำมาเสิร์ฟ ใส่ยาปลุกความเร่าร้อนลงไป ให้กับเธอจนหมดขวด ฤทธิ์ยาที่รุนแรงพอสมควร พี่กาย เดี๋ยวแพลวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวสิแพลว แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวแพลวมานะ เธอดื่มเสร็จ ก็รีบเดินไปเข้าห้องน้ำ ทำธุระก่อนกลับบ้าน แต่เมื่อทำธุระเสร็จ ยาก็เริ่มออกฤทธิ์ เธอเริ่มตัวสั่น หนาวหนาวร้อนร้อน มีความต้องการขึ้นมาทันที นี่เราเป็นอะไรไปอะ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ เธอรีบนำน้ำตรงอ่างล้างหน้า มาลูบที่แขน ลำคอเพื่อเรียกสติ แต่นั่นยิ่งทำให้อาการของเธอหนักขึ้น ไม่ได้ อยู่ต่อไม่ได้แล้ว ต้องรีบกลับบ้าน เธอเดินก้มหน้าออกมาจากห้องน้ำ หวังหลบสายตาของคนอื่น แต่แล้วเธอก็ชนเข้ากับชายคนหนึ่ง ที่เดินออกมาจากห้องน้ำชายเช่นกัน ขอโทษครับ คุณโอเคไหม ชายหนุ่มพูด แพรวพิลาที่กำลังตัวสั่นจึงเงยหน้าขึ้นมองเขา เธอได้เห็นชายหนุ่มในสเปค ตัวสูงใหญ่ ผิวขาวอมชมพู เขากำลังจ้องมองเธอเพื่อรอคำตอบ ไม่ ฉันไม่โอเค อ้าว คุณเจ็บเหรอ ให้ผมช่วยอะไรไหม เมื่อเธอได้ยินคำถามนั้น มันก็ทำให้เธอขาดสติไปซะแล้ว เพราะฤทธิ์ของยาที่ได้ดื่มเข้าไป ฉันไม่ได้เจ็บ แต่ฉันอยากให้คุณช่วย ช่วยฉันหน่อยนะ นะ เธอจับมือ จับหน้าอก เริ่มลวนลามเขา จนเขาเองก็ตกใจไม่น้อย เพราะบุคลิกของเธอดูไม่เหมาะกับการกระทำแบบนี้ คุณ คุณเป็นอะไรเนี่ย คนเยอะแยะ ใจเย็นๆนะคุณ แต่ฉันไม่ไหวแล้วอะ ฉันต้องการคุณ ฉันต้องการคุณได้ยินไหม เธอกอด แล้วเริ่มหอมเขา ชายหนุ่มก็พยายามกันตัวเอาไว้ และเรียกสติของเธอ แต่ก็ไม่ได้ผล กายที่มองเห็นก็รู้ได้ทันที ว่ายาออกฤทธิ์แล้ว แต่เขาไม่กล้าเข้ามาพาพาตัวเธอไป เพราะเจอคนที่รู้จัก เดินไปมามากมาย ส่วนชายหนุ่ม เมื่อเจอแพรวพิลา กอดจูบขนาดนั้น เขาก็เริ่มทนต่อความสวย เซ็กซี่ของเธอไม่ไหว เอาวะ คุณ คุณขอผมเองนะ อย่ามาโกรธกันนะคุณ เขาโทรไปบอกเพื่อนๆที่มาด้วยกัน ว่าขอตัวกลับบ้านก่อน แล้วประคองเธอขึ้นรถ แล้วขับตรงมายังคอนโดของเขา ขณะนั้น แพรวพิราก็ยังคงเรียกร้องหาแต่เรื่องบนเตียงไม่หยุดหย่อน จนในที่สุด เขาก็แบกเธอขึ้นมาบนเตียง คุณ มีสติหน่อยได้ไหม คุณดูไม่เหมือนคนเมา คนปกติทั่วไปเลยนะ คุณ เขายังคงพยายามเรียกสติของเธอ เธอที่กำลังจะถอดชุดตัวเอง แล้วดึงเขาลงมาหาตัว ฉันไม่ไหวแล้วนะ ถ้าคุณไม่ช่วยฉัน งั้นฉันออกไปที่อื่นก็ได้ คุณจะออกไปได้ยังไง ขืนออกไปตอนนี้ คุณเละแน่ งั้นคุณก็ต้องช่วยฉัน หยุดพูดได้แล้ว ฉันไม่ไหวแล้วนะ แพรวพิลา เอื้อมมือมาปิดไฟ แล้วดึงชายหนุ่มลงมากอด จูบ ลูบไล้เขา ชายหนุ่มก็ทนต่อไปไม่ไหว เขาจึงต้องตอบสนองในความต้องการของเธอ อย่างไม่สนสิ่งใดอีกแล้ว ส่วนกาย ชายหนุ่มรุ่นพี่ เมื่อตามหาแพรวพิลาไม่เจอ เขาก็กลับบ้าน ทำตัวเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และไม่ได้ไปไหนกับเธอมาก่อน เช้าวันใหม่ ณ คอนโดหรู เสื้อผ้าของชายหญิงกระจัดกระจายอยู่ที่พื้นห้อง แพรวพิลานอนกอดกับชายหนุ่มบนเตียงหนา ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้น แล้วต้องกรีดตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า เสียงกรีดของเธอก็ทำให้ชายหนุ่มตื่นขึ้นเช่นกัน เขารีบปิดปากของเธอด้วยมือ นี่คุณ จะกรีดทำไม เดี๋ยวห้องข้างๆก็มาด่าเอาหรอก ปล่อยฉันนะ นายเป็นใครอ่ะ แล้ว แล้วฉัน ฉัน เธอก้มมองสำรวจตัวเอง แล้วหน้าซีดทันที ผมขอโทษ แต่ผมพยายามห้ามตัวเองแล้ว แต่คุณขอให้ผมช่วย ถ้าผมไม่ทำ ผมกลัวคุณจะออกไปข้างนอก แล้วเจอใครก็ไม่รู้ นายจึงทำเองเนี่ยนะ อืม เดี๋ยวนะ นายบอกว่าฉันขอร้องให้นาย ทำไม่ดีไม่ร้ายกับฉันเนี่ยนะ ใช่ อาการของคุณเหมือนกินยาปลุกความเร่าร้อนมาอย่างนั้นแหละ ฉันเนี่ยนะ ใช่ เล่นซะผมหมดแรงเลย ทุเรศ พูดจาน่าเกลียด ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนั้น นายจงใจจะทำแบบนี้กับฉันมากกว่า ไม่ต้องหาเรื่องอื่นมาพูด เพื่อปัดความรับผิดชอบก็ได้ อ้าวคุณ นี่ผมกลายเป็นคนผิดในสายตาคุณแล้วเหรอ คุณเล่นร้อนแรงขนาดนั้น ใครจะทนไหว นี่ผมทนสุดๆแล้วนะ หยุดพูดเลยนะ ฉันเกลียดนาย เธอกำลังจะลุกออกจากเตียง แต่ชายหนุ่มก็ดึงแขนของเธอเอาไว้ คุณจะมาเกลียดผมไม่ได้ ยังไง ผมก็คือผู้ชายคนแรกของคุณ นายรู้ได้ยังไง อย่ามาทำเป็นรู้ดี คุณ ผมเป็นผู้ชายนะ จะไม่รู้ได้ยังไง แต่ถ้าคุณไม่พอใจ งั้นผมจ่ายให้หมื่นหนึ่ง เธอตบหน้าเขาอย่างแรงด้วยความโกรธ เก็บเงินของนายไว้เถอะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว ชาตินี้เราอย่ามาเจอกันอีกเลย ไอ้บ้า เธอดึงผ้าห่ม แล้วมาคลุมตัวเองเอาไว้ แล้วก็ลงจากเตียง หยิบเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำไป เดี๋ยวคุณ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น คุณ ชายหนุ่มพยายามเคาะประตูเรียก แต่เธอก็ยังคงไม่เปิด คุณ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ ผมชื่อภูผา คุณชื่ออะไร คุณ เธอเปิดประตูออกมา ฉันแพรวพิลา เราอย่าเจอกันอีก นายภูผา เธอผลักเขา แล้วก็รีบเดินออกจากห้องไป ภูผาจะวิ่งตามไป แต่เขาก็โป๊อยู่ จึงได้แค่มองตามเธอทางหน้าต่าง จนเธอขึ้นรถแท็กซี่ แล้วก็ลับสายตาไป แพรวพิลางั้นเหรอ คุณไม่ได้เต็มใจจะนอนกับผม แสดงว่าแบบนี้ คุณต้องโดนใครคิดร้ายแน่ๆ แสดงว่าคุณไม่ปลอดภัยสินะ ไม่ได้ ผมจะปล่อยให้คุณตกอยู่ในอันตรายไม่ได้ ณ บ้านของแพรวพิรา ที่ด้านล่างเป็นร้านเสื้อผ้าและห้องออกแบบงานของเธอ ส่วนด้านบนคือบ้านพักที่เธออาศัยอยู่กับเพื่อนสาวที่เป็นแอร์โฮสเตสที่เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวไม่อยู่ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน ก็รีบเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำทันที เพื่อชำระล้างกลิ่นคาวจากชายแปลกหน้าที่ยัดเยียดความเป็นสามีให้กับเธอ ฉันไม่น่าพลาดกับอะไรแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเราถึงไม่มีสติขนาดนั้น ถึงขั้นนอนกับผู้ชาย แต่ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ หรือว่าที่นายภูผาพูดจะเป็นจริง แต่ใครกันนะที่ทำแบบนี้ หรือว่าพี่กาย พี่กายงั้นเหรอ เธอนึกออกว่าหลังจากดื่มเครื่องดื่มนั้นแล้ว เธอจึงเป็นเช่นนั้น หนึ่งเดือนผ่านไป แพรวพิลาเลิกติดต่อกับกาย เพราะเธอไม่อยากต้องเกลียดเขา ที่ทำแบบนั้นกับเธอ เธอเริ่มมีอาการแปลกๆ เวียนหัวง่าย อาเจียนบ่อย จนต้องพักการออกแบบงานเลยทีเดียว ส่วนภูผาก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับบริษัท กิจการของครอบครัว แต่เขาก็ไม่เคยลืมแพรวพิลา หญิงสาวที่ขโมยหัวใจของเขาไปแล้ว เขายังคงออกตามหาเธอเสมอ แต่ด้วยความกว้างขวางของเมืองใหญ่ จึงยากที่จะเจอ และเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอนอกจากชื่อเท่านั้น บ่ายวันนี้ ขณะที่ภูผาต้องออกมาหาซื้อเสื้อสวยๆ เป็นของขวัญสำหรับแม่ของเขา เขาเดินเข้ามาในร้านเสื้อผ้าดัง และได้คุยกับพนักงานหน้าร้าน จนตกลงซื้อกันเรียบร้อย และก่อนที่เขาจะกลับออกไป จู่ๆ หญิงสาวในร้านก็วิ่งออกมาด้านนอก พร้อมกับการอาเจียนอย่างหนัก แพรวพิลา ภูผาเรียกชื่อหญิงสาวที่กำลังอาเจียน เมื่อเห็นว่าเธอ คือคนที่เขาตามหาอยู่นั่นเอง นาย นายภูผา คุณ ผมตามหาคุณมาตลอดเลยนะ คุณเป็นยังไงบ้าง แล้วนี่เป็นอะไร เขาเดินเข้ามาหวังประคอง แต่เธอก็รีบเดินหนีเขา อย่ามายุ่งกับฉัน แป้ง ฝากร้านด้วยนะ ฉันจะไปพัก ค่ะคุณแพรว แพรวพิลารีบเดินขึ้นชั้นบนไป ภูผาที่เจอเธอแล้ว และจะไม่ยอมพลาดโอกาส เขาจึงจะตามเธอขึ้นไป แต่ถูกเด็กในร้านห้ามเอาไว้ คุณขึ้นไปไม่ได้นะคะ ผมเป็นสามีของแพรวพิลา เธอไม่เข้าใจผม ผมต้องการคุยกับเธอ คุณไม่อยากให้นายของคุณอารมณ์ดีหรือไง แต่ อ่ะ ผมให้ห้าพัน ปิดร้านซะ แล้วกลับไปได้แล้ว เรื่องอื่น ผมรับผิดชอบเอง เอ่อ ค่ะค่ะ แต่คุณอย่าให้คุณแพรวมาด่าหนูนะคะ อืม รับรอง แป้งพนักงานรีบปิดร้าน แล้วส่งกุญแจให้กับภูผา ก่อนรีบออกไป หลังจากนั้น ภูผาก็เดินตรงขึ้นมาอย่างบนห้องของแพรวพิรา เธอที่กำลังอาเจียนอย่างหนักในห้องน้ำ คุณ เป็นอะไรเนี่ย นี่นาย ขึ้นมาได้ยังไง ออกไปนะ เธอผลักเขา แล้วเดินออกมาจากห้องน้ำ ผมไม่ออก ไม่ไปไหนทั้งนั้น ผมตามหาคุณมาเป็นเดือน ผมไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ ได้ ไม่ไปใช่ไหม งั้นฉันไปเอง เธอคว้ากระเป๋า แล้วกำลังจะเดินไป ภูผาก็รีบจับมือของเธอ พร้อมดึงเข้ามากอด นี่ ปล่อยฉันนะ คุณ อย่าดิ้นได้ไหม ผมขอกอดคุณหน่อยนะ เธอยืนนิ่ง เมื่อรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก ผมรู้สึกผิดมากๆ ที่วันนั้น ยั้งใจไม่ได้ ผมรู้ว่าผมผิดมาก แต่ผมสั่งตัวเองให้หยุดตามหาคุณไม่ได้จริงๆ ผมขอโทษ นายไม่ผิดหรอก ฉันผิดเอง ที่ไว้ใจคนชั่ว โชคดีนะ ที่วันนั้น คนที่ได้เป็นสามีฉันคือนาย ถ้านายปล่อยฉันไป ฉันอาจโดนอะไรต่อมีอะไรมากมาย นายไม่ผิด ฉันไม่โกรธ นายกลับไปเถอะ ไม่ ที่ผมตามหา ไม่ได้ต้องการแค่ขอโทษนะ ผมคิดถึง มันแปลกไปหมด ทุกอย่างมันมีแต่คุณ ทั้งคู่สบตากัน ก่อนที่ภูผาจะค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาหวังจูบ แต่แพรวพิราก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำเพื่ออาเจียนซะก่อน เขาจึงรีบตามเข้ามาลูบหลังให้ คุณเป็นอะไรอ่ะ ผมเห็นคุณอาเจียนตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะ คุณท้องเหรอ ท้อง จะบ้าเหรอ ไม่จริงอ่ะ คุณท้องลูกของผมใช่ไหม แพรวพิลา ไม่ ฉันไม่ได้ท้อง ไม่เชื่อ ผมจะพาคุณไปหาหมอ ไม่ ฉันไม่ไป นายกลับไปเถอะ เธอปฏิเสธ เพราะไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง ถ้าเกิดตั้งท้องขึ้นมาจริงๆ ความดื้อรั้นของเธอทำให้ภูผาต้องอุ้มเธอ แล้วพาไปที่โรงพยาบาลทันที ไม่นานผลตรวจก็ออกมา ปรากฏว่าแพรวพิลาตั้งท้องได้สี่สัปดาห์แล้ว ภูผาดีใจอย่างมาก แต่แพรวพิรากับมีสีหน้าเรียบเฉยปนเศร้า คุณ คุณไม่ดีใจหรือไง เรากำลังจะมีลูกแล้วนะ ฉันสงสารลูก ที่เกิดมาด้วยความไม่ได้ตั้งใจของพ่อแม่ แถมแม่ยังไม่รู้ตัวอีก นี่คุณ คิดมากไปหรือเปล่า ที่ผมมาตามหาคุณเนี่ย แปลว่าผมตั้งใจ และคิดถึงคุณมาก ไม่หรอก นายแค่อยากรับผิดชอบเฉยๆ ไม่ใช่ ตั้งแต่วันที่คุณเดินออกจากห้องผม ผมรู้ได้ทันที ว่าผมต้องการคุณ คุณมีค่า และสำคัญกับผมมาก ถึงเราจะเริ่มต้นกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่ผมก็ยังยืนยัน ว่าผมรู้สึกดี หรือเรียกอีกอย่าง ว่ารู้สึกรัก เธอจ้องตาเขาไม่กระพริบ เพราะคำว่ารักคำเดียว ที่เธอต้องการมากที่สุด ภูผาดึงเธอเข้ามากอด แล้วพากลับบ้านของเธอ เมื่อมาถึง เขาก็ดูแล ประคบประหงมเธอเป็นอย่างดี คอยหาข้าวหาน้ำ หายาบำรุงให้ เขาขอหยุดงานที่บริษัท และขออยู่ดูแลเธอ คอยช่วยเปิดร้าน ออกแบบเล็กๆน้อยๆ ในตอนแรก แพรวพิลาก็ยังคงไม่ให้ใจเต็มร้อย แต่พอนานเข้า เขาเป็นตัวของตัวเอง ได้รู้จักกันมากขึ้น เธอก็ยอมให้ทั้งตัว และหัวใจอย่างไม่มีข้อแม้ นานวัน ท้องของแพรวพิลาก็เริ่มโตขึ้น วันนี้ ขณะที่ทั้งคู่นั่งทานมื้อเช้ากันอยู่ภายในร้าน คุณ ผมว่าเราควรแต่งงานกัน ดีไหม ไม่ดีอ่ะ ฉันท้องโตขนาดนี้ จะให้ไปเดินใส่ชุดแต่งงาน คงไม่เหมาะมั้ง แต่ผมอยากพาคุณเข้าบ้านอย่างถูกต้อง แม่และพ่อของผม อยากเห็นหน้าคุณ อยากเลี้ยงหลาน อยากให้คุณหยุดทำงานด้วย ไม่เอา ฉันไม่มีวันปิดร้านเด็ดขาด มันคือสิ่งที่ฉันชอบ งั้น คุณไปอยู่บ้านผมนะ พ่อกับแม่จะได้สบายใจ ส่วนเรื่องร้าน เดี๋ยวผมจ้างผู้ช่วยมาเพิ่มให้ จะดีเหรอ ดีสิ พวกผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วนะ เหลือแต่คุณนี่แหละ ก็ได้ ภูผายิ้มกว้าง เมื่อแพรวพิลาตอบตกลงที่จะไปอยู่บ้านกับเขา ขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ กาย ชายรุ่นพี่ก็เดินเข้ามา แพรวพิลาตกใจเล็กน้อย พี่กาย แพรว อย่าเพิ่งด่าพี่นะ วันนี้พี่จะมาขอโทษ ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไร ภูผามองอย่างสงสัย เมื่อเห็นภรรยาอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้น พี่รู้ ว่าแพรวก็รู้ เรื่องวันนั้น ที่พี่คิดร้ายกับแพรว แอบใส่ยาบ้านั่น แพรวให้อภัยพี่ได้ไหม พี่ไม่สบายใจเลย พี่เครียด ที่ทำแบบนั้น มันก็สมควรแล้วนี่ ที่พี่ต้องเครียด เพราะที่ผ่านมา แพรวเครียดแค่ไหน พี่รู้บ้างไหม แพรวต้องเจอกับอะไรบ้าง จากการกระทำเร็วๆของพี่ ภูผาเดินเข้ามาจับมือของเธอ เพื่อลดอารมณ์ที่กำลังร้อนจัด ใจเย็นๆนะคุณ เรื่องมันผ่านมานานแล้ว อย่าให้มากระทบกับลูกเรา พี่กาย พี่กลับไปเถอะ แพรวให้อภัยพี่ แต่เราคงเป็นได้แค่คนรู้จัก ไม่ใช่เพื่อน หรือพี่น้องกันอีก กลับไปซะ แพรวไม่อยากโกรธ หรือเกลียดใคร ขอบใจนะแพรว แค่นี้พี่ก็ดีใจมากแล้ว กายพูดจบ ก็เดินออกไปแต่โดยดี คุณ ไม่เครียดนะ อืม ไม่เครียดเล่า งั้น ย้ายไปบ้านผมกันนะ อืม เดี๋ยวขอโทรบอกเพื่อนก่อนนะ ว่าจะย้ายไปอยู่บ้านสามี เผื่อเพื่อนกลับมาแล้วไม่เจอฉัน จะตกใจ ภูผายิ้มกว้าง เมื่อเธอเรียกเขาแบบนั้น และแล้ว แพรวพิรา ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของภูผา ได้เจอกับพ่อและแม่ของเขาเป็นครั้งแรก ต่างจากเขาที่ตามไปหาครอบครัวของเธอตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกัน สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า โอ้โห เรียกกันแบบนี้ แม่ก็น้อยใจเป็นนะ เรียกแม่สิลูก ค่ะ คุณแม่ คุณพ่อ แม่ของภูผาเข้ามากอดต้อนรับเธอเพื่อเข้าบ้านอย่างดีใจ พร้อมคุยกับหลานในท้องด้วย ตามสบายเลยนะ หนูแพรว พ่อกับแม่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก อยู่แต่ออฟฟิศ วันนี้หล่อต้อนรับลูกสะใภ้กับหลาน เลยได้เจอกันแบบนี้ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ เธอยิ้มอย่างมีความสุข ก่อนที่ภูผาจะพาเดินเดินสำรวจบ้าน เพื่อหาที่วิ่งเล่นให้กับลูกน้อย แล้ววางแผนถึงเรื่องแต่งงานหลังคลอดลูกแล้ว บนห้องนอนของภูผา เขาให้เธอนั่งพักผ่อนอยู่บนเตียง ส่วนเขาเองก็ยืนมองหน้าเธออย่างดีใจ คุณ คุณรู้ไหม ว่าผมดีใจที่สุดเลยนะ ดีใจเรื่องอะไรคะ เรื่องของเรานี่ไง ผมดีใจมาก ที่คุณยอมให้ผม เข้ามาในชีวิตแบบนี้ ก็ต้องยอมสิ คุณเข้ามาแล้วนี่ อีกอย่าง ฉันเองก็ดีใจไม่แพ้คุณหรอกนะ เธอยิ้มกว้างให้เขา งั้นผม หยุดคิดทะลึ่งเลยนะ ฉันท้องอยู่ ผมแค่จะกอดนะคุณ เขาลงมานอนกอดเธอเอาไว้ ผมรักคุณมากนะ แพรวพิลา ฉันก็รักคุณมาก คุณภูผา จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องNapha storyด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ